A wind of freedom. A wind of justice. A wind of vengeance.
ตีน้ำไปปะ
ไม่หิวอ่ะ
ต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ คนมีกลิ่นปากส่วนใหญ่มักไม่รู้ตัว แล้วคนรอบข้างก็ไม่กล้าบอก
ใหม่ทวินโลตัสเฮอร์เบลิสสูตร Active Charcoal กับ Triple Action 1 ช่วยขจัดคราบพลักสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปาก
ของฝรั่งวะ
Herbal Tan Stack ช่วยขจัดกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ 3เพิ่มความหอมสดชื่นไม่เหมือนใคร
ไม่เอากินป๊อปคอร์นอยู่
ช่วยแก้ไขที่ต้นเหตุทวินโลตัสเฮอร์เบลิส
แต่งรู้อมปะ อร่อยนะ กินหน่อยเถอะ
ไม่ชอบรสนี้
เต็งมีปัญหาเนี่ยรู้ปะ
หาอะไรเบา
โอ้ย เขาพูดขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย เขาบอกว่าคุณอะปากเหม็น ปากเหม็น แบบนี้นะ หายาสีฟันที่มันดีๆหน่อยนู่น
ทวินโลตัสเฮอร์เบลิสมามอบ gift set ผลิตภัณฑ์และบัตรชมภาพยนตร์โกคาร์ทจำนวน 5 ที่นั่ง ให้กับลูกค้าที่มีสัญลักษณ์ทวินโลตัสเฮอร์เบลิสที่ติดอยู่ใต้เก้าอี้ทั้งหมด 5 ท่านครับ และสำหรับทุกท่านที่อยู่ในโรงภาพยนตร์แห่งนี้ จะได้รับผลิตภัณฑ์ทวินโลตัสเฮอร์เบลิสขนาด 50 กรัม หลังจากจบภาพยนตร์นี้ด้านหน้านะครับทวินโลตัสเฮอร์เบลิสสนับสนุนให้คนไทยแก้ปัญหากลิ่นปากที่ต้นเหตุ ยาสีฟันทวินโลตัสเฮอร์เบลิส Active Charcoal ด้วยนวัตกรรม Triple Action Action 1 กำจัดสิ่งสกปรกด้วย Active Charcoal Active Charcoal คือถ่านจากกะลามะพร้าวที่ผ่านการกระตุ้นโครงสร้างทำให้เกิดรูพรุนจำนวนมหาศาล ซึ่งมีประสิทธิภาพในการดูดซับสิ่งสกปรก เรายังมีกานพลูที่ทำหน้าที่ฆ่าแบคทีเรียที่หลงเหลืออยู่บนผิวฟัน Action 2 นวัตกรรมทานสแต็กทานสแต็กคือนวัตกรรมของสมุนไพรที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ โดยเปลี่ยนกลิ่นเหม็นนั้นให้ไม่มีกลิ่น Action 3 ใส่ลมหายใจหอมสดชื่น ด้วยเมนทอลและสารสกัดจากมิ้นท์และใบฝรั่ง Herbalist Active Charcoal ไม่เหมือนใคร แก้ไขปัญหากลิ่นปากที่ต้นเหตุ ทวินโลตัส Herbalist